สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้คุยกับโต๊ะจะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ก็สำหรับวันนี้คุยกับโต๊ะคัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมเต็งๆในค่ำคืนนี้ จะมีทีมไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน คู่แรกเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดที่สนามเอติฮัดสเตเดียมตอนเวลาตี 2:30คู่ที่ 2 เป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คตอนเวลาตี 3:30คู่ที่ 3 เป็นแอตเลติโกบาลิเรสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตมาดริดที่สนามเอสตาดิโอบาลิอาตอนเวลาตี 1และคู่สุดท้ายเป็นตาลาเบราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดที่สนามเอสตาดิโอเอลปราโดตอนเวลาตี 3และก่อนเราจะไปรับชมการวิเคราะห์ประจำค่ำคืนนี้ หากท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางคุยกับโต๊ะกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์ประจำค่ำคืนนี้กันเลย ลุยสำหรับคู่แรกในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดที่สนามเอติฮัดสเตเดียมตอนเวลาตี 2:30ทัศนฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้ แนวโน้มสูงที่เรือใบสีฟ้าจะ rotation ขุมกำลัง เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวสำรองลงสนาม เพราะแข้งหลักกรำศึกทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกแต่แง่ผลงานถือว่าแมนซิตี้กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้ง ถึงขั้นเริ่มถูกพูดถึงการท้าดวลแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัว ภายหลังที่เป๊ปกวาดิโอลาพาทีมกวาดชัย 5 แมตช์ติดในทุกรายการ และแนวรุกซัดไม่เลี้ยง 16 ประตู โดยเกมเหย้าครั้งนี้ทางค่อนข้างสะดวก เพราะเจอเบรนท์ฟอร์ดที่หวังผลได้เฉพาะในบ้านจริงๆ แต่งานเยือนพึ่งพิฆาตหนักไปทางแจกแหลก มีหลักฐานเตะลีกผู้ดี 4 ทริปท้ายพ่ายรวด และทุกนัดแนวรับเสียเท่ากันหมดครั้งละ 2 ประตู ไปกันต่อสำหรับคู่ที่ 2 ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คตอนเวลาตี 3:30ทัศนฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้ นิวคาสเซิลผลงานสะดุด 2 นัดติด โดยเสมอบาเย r นเลเวอร์คูเซน2-2 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและล่าสุดพ่ายเยือนซันเดอร์แลนด์ 0-1 ในศึกแห่งศักดิ์ศรีดาร์บี้แมตช์ภาคอีสาน ที่หมดพลังไปไม่น้อยเพราะเกมเดือดตลอด 90 นาที แต่น่าสนใจตรงผลลัพธ์ทั้ง 2 แมตช์นั้นเกิดขึ้นเกมเยือนหมดเลย ส่วนผลงานที่เซนต์เจมส์ปาร์คยังเป็นช่วงกอบโกยของสาลีดาดง เพราะเปิดบ้านชนะ 7 เสมอ 1 ไม่แพ้ในถิ่นมา 8 แมตช์ติด และทุกครั้งแนวรุกยิงผู้มาเยือนขั้นต่ำ 2 ประตูตลอด แม้ทางฟูแล่มยกระดับเกมเยือนมาเหมือนกัน 2 ทริป บุกปราบสเปอร์ 2-1 และเบอร์ลี่ 3-2 แต่จากนี้ไปเดอะคอตเตเกอร์สโดนผลกระทบหนัก เนื่องจากแข้งหลัก 3 รายแยกตัวไปรับใช้ชาติในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ไปกันต่อสำหรับคู่ที่ 3 ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นแอตเลติโกบาลิเรสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตมาดริดที่สนามเอสตาดิโอบาลีอาตอนเวลาตี 1ทัศนฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้ สำหรับวิเคราะห์บอลคู่นี้ยังคงมองว่าตราหมีเหนือกว่าในทุกมิติจริง ๆ แม้ว่าช่วงหลังผลงานอาจจะลุ่มๆดอนๆไปบ้าง แต่การที่ล่าสุดพวกเขาคว้าชัยชนะมา 2 นัดติดต่อกันทำให้แมตช์นี้ยังคงมีลุ้นเข้าวินอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะเน้นหมุนเวียนนักเตะก็ตาม ขณะที่แอตเลติโกบาลิเรสเจ้าบ้านเกมนี้ก็คงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นอกเสียจากสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งมาที่สุด เพราะทั้งชื่อชั้นและขุมกำลังเป็นรองหลายขุม และการรับมือคู่ต่อสู้แบบลีกสูงสุดแบบนี้ บอกได้เลยว่ามีแววแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแหละครับพี่น้อง ฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้แอตเลติโกมาดริดต่อ 1.75 กับทีมที่ได้เปรียบแถมผลงานกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งแบบนี้ ยังไงก็ต้องขอเลือกจิ้มถือหางบอลต่อสถานเดียวล่ะครับพี่น้อง ไปกันต่อสำหรับคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นตาลาเบราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดที่สนามเอสตาดิโอเอลปราโดตอนเวลาตี 3ทัศนะฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้ เรอัลมาดริดส่งสำรองเยอะ แต่ตัวที่ถูกส่งลงสนาม ก็น่าจะเน้นเต็มที่เพื่อโชว์ฟอร์มให้เข้าตากุนซือ และมาตรฐานก็ยังเหนือกว่าจ่าฝูงอย่างตาลาเบราเยอะอยู่ดี ประกอบกับอาคันตุกะต้องการเรียกโมเมนตัมก่อนเตะบอลลีก แถมผลงานนอกบ้านแข็งแกร่ง เมื่อไร้พ่ายติดต่อกันมา 6 ทริป ชนะ 3 หนึ่งในนั้นบุกถล่มบิลเบา 3-0 ขณะที่สถิติในรังตาลาเบราไม่ถึงกับดี โดยแพ้ถึง 2 จาก 4 แมตช์หลังให้กับคู่แข่งร่วมลีก จึงเชื่อว่าเรอัลมาดริดไม่น่าพลาด ก็สำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ หลังคุยกับโต๊ะจะมาสรุปให้ฟังกันว่าวันนี้คู่ไหนน่าสนใจ สำหรับคุยกับโต๊ะเองอยากแนะนำตามนี้ครับ คู่แรกคุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ในค่ำคืนนี้แมนซิตี้เป็นฝ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ดที่แฮนดิแคป1ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง คู่ที่ 2 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม ในค่ำคืนนี้นิวคาสเซิลเป็นฝ่ายต่อฟูแล่มที่แฮนดิแคปครึ่งลูกควบ 1 ลูก คู่ที่ 3 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยี่ยวเยือนอย่างแอตมาดริดที่บุกไปเล่นในบ้านของแอตเลติโกบาลิเรส ในค่ำคืนนี้แอตมาดริดเป็นฝ่ายต่อแอตเลติโกบาลิเรสที่แฮนดิแคป1ลูกครึ่งควบ 2 ลูก คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยี่ยวเยือนอย่างเรอัลมาดริดที่บุกไปเล่นในบ้านของตาลาเบราในค่ำคืนนี้เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อตาลาเบราที่แฮนดิแคป2ลูกครึ่งควบ 3 ลูก ก็จบกันไปแล้วสำหรับวิเคราะห์บอลโดยคุยกับโต๊ะ หากท่านผู้ชมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับช่องคุยกับโต๊ะกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ทางคุยกับโต๊ะก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ